โอมคันลุกูจะปลุกหนุมานให้หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนถึงเมืองมั่งมีซึ่งเงินทอง
นี้ผมอยู่ทุ่งทานตะวันวัดเขาจินแลแล้วครับโอ้โหเด็กๆเล่นกันใหญ่เลย มาเดี๋ยววาดรูปกัน เดี๋ยวผมมาดูรูปกัน วันนี้คงไม่ใช่วันหยุดอะคนคงน้อย ดูคอนเสิร์ตอะเวทีคอนเสิร์ตอยู่กลางทุ่งทานตะวัน เวทีคอนเสิร์ตโอ้โหโคตรใหญ่อะอยู่กลางท่ามกลางทุ่งทานตะวัน โอ้โหทุ่งทานตะวันล้อมรอบเวทีคอนเสิร์ต ไว้เขาจินแลยัง นิคมไหม เวทีคอนเสิร์ตอยู่ท่ามกลางดอกทานตะวันโอเคครับของขายเต็มเลยนะครับ คนน้อยเพราะว่าแต่อากาศดีมากเลยเหมือน เนี่ยเจอต้องการอยู่ท่ามกลาง อย่างเงี้ย บางครั้งคนเยอะไปก็ยังไงอยู่กัน โอเคครับเวทีคอนเสิร์ตอยู่กลางทุ่งทานตะวันแล้ว เขาจินแลนะครับ <laughs> เขาโด่งเขาจินแล นี่ครับ ตอนนี้ผมเริ่มงานแล้วครับ โอ้ ได้เจ้าพ่อสรรพการนะครับ <laughs> ได้ศีรษะเจ้าพ่อสรรพการแล้วพวงมาลัย แล้วก็ น่าเอาเต็นท์มากางเลยนะคือเขาเต็นท์มากางกัน โอเคอัด โอเคครับ เคลียร์งานแล้วครับมาเคลียร์งานลูกค้ากันได้เริ่มต้นเลยสักที โอ้ยพี่เก๋ครับยังไงอย่าคิดแพงครับผมไม่มีตังค์นะครับ <laughs> มีตังค์ใช้หนี้ลูกค้าอย่างเดียวเลยไอ้นี่ค่าอุปกรณ์อย่างเดียวเลยโอเคครับ แล้วยังมาดูงานกัน แต่เฉพาะสัมปการนะที่ลพบุรีบ้านเราเขาจีนแลทุ่งทานตะวันเขาจีนแล โอเคครับไงไปนั่งหน้าเวทีฟังเพลงคันที่เพลงคลาสสิกนะครับ ซื้ออาหารไปนั่งกินกันโอ้อากาศดีมากหนาวมากผมต้องเอา ผ้าพันคอมาห่มแล้วมั้งเนี่ย ต้องหาผ้าห่มมาห่มแล้วหนาวจังเลย โอ้ขี้มูกไหล <laughs> โอเคครับ ว่าเจ้าพ่อสำคัญต่อแล้วครับเดี๋ยวมาดูงานกัน <laughs> ได้เริ่มงานแล้วครับเจ้าพ่อสำคัญครับ โอ้โหเคลียร์หลายๆงาน โอ้ยผมว่าจะเก็บตังค์จ่ายค่าของเลย500 กว่าบาท โอ้ยหิวข้าวเลยเอาตังค่าของซื้อไปละ เข้าค่าของไปละ ค่าของมัน600 กว่าบาทผมเพิ่งมี500โอ้ย ของก็จะมาอีกแล้วโอ้ยของมัน600 กว่าบาทโอเคครับเคลียร์งานก่อนครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวเจ้าพ่อสรรพการขอให้คุ้มครองทุกคนนะครับสวัสดีครับ แด่เขาจินแล โอ้แมลง โอ้น่ารักจังเลย <laughs> คนเริ่มเดินกันเยอะแล้ว หลังจากนี้ผมจะไม่ได้อัดแล้วนะครับ <laughs> เจ้าพ่อสัมปการนั้นได้ครึ่งองค์ แล้วก็โอ้โหอากาศดีมากนะโอ้โหอยู่ท่ามกลางดอกทานตะวันนะ พ่อค้าแม่ค้าเต็นท์มากางกันผมว่าผมจะซื้อเต็นท์มานอนที่นี่เหมือนกันนะครับเนี่ยอากาศดีมากเลย <laughs> โอ้แล้วก็มีเพลงคันที่ฟัง ที่หน้าเวทีกลางทุ่งทานตะวัน ก็ วันเขาดาวคนน่าจะมากางเต็นท์นอนกันที่นี่ <laughs> นอนท่ามกลางดอกทานตะวันกัน โอเคครับเดี๋ยวเจ้าพ่อสรรพการครับผมเก็บไปอยู่ครับ โอ้วันนี้เป็นงานเริ่มต้นที่ดีแต่การวาดรูปเจ้าพ่อสรรพการนะแต่เริ่มต้นแต่พ่อค้าแม่ค้าด้วยครับแต่คนมาเที่ยวด้วยครับ ขอให้เจ้าพ่อสรรพการคุ้มครองทุกคนนะครับแบตโน้ตหมดแล้วอาจจะไม่ได้อัดแล้วครับแต่ งานเขาเจนแลทุ่งทานตะวัน ลพบุรีบ้านเราครับนิคม พัฒนานิคมโอเคครับขอให้เจ้าพ่อสรรพการคุ้มครองทุกคนนะครับ แบตจะหมดแล้ว <laughs> ไก่เขียว เพลงคันที่เพลงอะไรเบาๆนั่งฟังเพลง ไม่มีดารามานะครับไม่รู้มาวันไหนอีกนะ ก็เขาก็มาเดินซื้อของแล้วก็เข้าไปนั่งกินข้างในเป็นหน้าเวที มีคันที่ฟังนะ โอเคครับวาดต่อแล้วแบตหมดแล้ว <laughs> คงไม่ได้อัดแล้ว เดี๋ยววันหลังซื้อสั่งงานได้นะครับ <laughs> เดี๋ยววันหลังซื้อเต็นท์มา <laughs> เมื่อกลางนอนดีกว่า <laughs> ไม่นอนห้องเลย ตอนนี้ผมว่าเจ้าพ่อสารกาเสร็จแล้วครับแต่ ตรงที่เป็นพวงมาลัยนี่ผมเอามือเอาสีมาแค่นี้ครับผมก็เลยต้องกลับแล้วเรื่องของเรื่องผมลืมเอายางลบมาด้วยครับ โอ้โหแบบท้าทายมากเลยวันนี้ วาดไม่มียางลบเลย ก็เลยแต่เอ้ยถ้าเกิดย้อนกลับไปโอ้โหแม่งไกลอีกโอ้มีหนาวด้วยโอ้โห โคตรหนาวเลย ใครมาก็ใส่เสื้อกันหนาวหนาๆมาด้วยนะโอ้โหทุ่งทานตะวันเขาจินแลหนาวเหลือเกินเหมือนทางเหนือเลยครับ ผมก็เลย วาดเลย ก็ใช้หลักการวาดแบบ เส้น อันไหนพลาดเราใช้เส้นที่หนักกว่ามาทับเส้นที่อ่อนกว่าที่มันพลาดทำให้แบบ หลักทฤษฎีทำให้หลอกตาว่าภาพมัน โดนลบไปอะใช้หลักทฤษฎีเนี่ยแบบไม่มียางลบวาดแบบไม่มียางลบ โอเคครับเดี๋ยวไปใส่พวงมาลัยกันที่ห้องเดี๋ยวผมเข้าไปในงานโอ้โหคนถ่ายรูปกันเต็มเลยอากาศดีมากเย็นมากเดี๋ยวผมต้อง อย่าเอาไอ้เขียวเข้าไปถ่ายรูปทุ่งทานตะวันเนี่ยเดี๋ยวต้องซื้อเต็นท์มากางนอนแล้วครับสักวันหนึ่ง <laughs> กับดอกทานตะวันอากาศดีมากโอ้โหวิวดีมากครับขอให้เจ้าพ่อสำกายคุ้มครองนะครับของขายเต็มแล้วขอบคุณร้านอัดนะยำมะม่วงปลาหมึกลูกชิ้นโอ้ทุกร้านเลยที่ดูแลให้ลังกระดาษมาลองวาดนะเพราะเป็นทราย โอเคครับเจ้าพ่อสำคัญคุ้มครองครับผมไปถ่ายรูปตั้งแล้ว ขอให้พ่อสมการคุ้มครองนะครับคุณพ่อครับโอ้โหคุณลูกน่ารักเลย นี่ครับอย่าไปถ่ายรูปกันไข่เขียวเจ้าพ่อสงกรานต์คุ้มครองครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้คงมีสแตนเก้าอี้นั่งครับ โอ้ได้แล้วมาเที่ยวกันเยอะๆโอ้โหเช้านี่ทุ่งทานตะวันคงเหลืองอร่ามทั้งทุ่งเลยกว้างนู่นสุดนู่น แกไปเข้างานกัน เจ้าพ่อสรรพการครับ โดนสั่งงานไว้ก็เลยเอามาทำได้เลยครับ เดี๋ยวร้านยำครับ พ่อค้ายำครับ ขอเจ้าพ่อสรรพการคุ้มครองนะครับ กดวิดีโออีก โอเคโอ้ทุ่งเลยเวที อากาศดีมากเลยผมว่าผมจะมากางเต็นท์นอนเนี่ย ไฟเขียวโอเคครับไปแล้วครับ เอาสีมันน้อยไอ้ไม่ได้เอายังลบอีก ก็เขาให้นั่งกินนะมีซุ้มยาดองมีอะไร โอ้มีร้าน อาหารเต็มเลยครับ เจอเบิร์ดอีกครับเพื่อนสมัยพระนารายณ์เป็นผู้พันแล้วครับ กรมทหารให้ ทหารมาคุมทั้งงานเลย อาเบิร์ดก็คงเป็นคนคุมงานทั้งหมดนะ <laughs> คิดถึงเบิร์ดครับ ขอบคุณร้านยำอัดนะครับ ร้านปูอัดยำดองปูอัด ให้ยำมะม่วงมากินนะน้องก็จนไม่มีตังค์นะ โอ้ยจะมีตังค์จ่ายค่าคอมมิเกตไหมเนี่ยโอเคครับไปแล้วครับ อย่าไปลงสีพวงมาลัยเฉพาะสงกรานต์กันขอให้พ่อสงกรานต์คุ้มครอง
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินก็ตามตามหมาเดินชีวิตของฉันจะเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำทาง
ทุกคนนะครับ โอ้โหสวยมากเลย มีโฟกซองนะ โอ้แสงเลย มองไม่เห็น
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินก็ตามตามหมาเดินชีวิตของฉันจะเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำทาง
ใช่น้องๆนะนน น้องๆน้องๆที่กรุงเทพเนี่ย
คนเราเลือกเกิดไม่ได้หรอ
ได้หรอ
ก บางคนก็ออกมาลาพิการ สมบัติติดตัวคือสังขาร จนทรมานกันต่อไป อย่างฉันนี่เกิดมาตาบอด ตาบอดมองไม่เห็น
เอามา
จึงสร้างสมบัติให้จำเป็น
ไปแล้วครับ
อยู่เหนือกฎเกณฑ์คนธรรมดา
น้องๆที่กรุงเทพ
โอมคันลูกกูจะปลุกหนุมานให้หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรืองทำการสิ่งใดก็ให้สะเทือนถึงเมืองมั่งมีซึ่งเงินทอง